อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ
วันนี้นักเรียนชั้นป .6 โรงเรียนบ้านตางสวายนะคะ วันนี้คุณครูจะบูรณาการการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์กับ กิจกรรม สาธารณประโยชน์นะคะ วันนี้ป .6 ของเรานี่ถามไปที่ขยะเลยค่ะ เรามาทำอะไรคะลูก
มาเผา
มาจัดการขยะใช่ไหมคะ กลับมาที่หน้าครูลูก คราวนี้ครูจะเชื่อมโยงกับเรื่องการอะไรคะลูก
การร่อน
การ เอาใหม่การอะไรการร่อน
การร่อน
การร่อนการร่อนนะไม่ใช่สายร่อนนะลูกโอเค อุปกรณ์ก็คืออะไรคะ
ถังขยะ
ตะกร้า ตะกร้าที่มีอะไรนี่มีรูใช่ไหมคะ สิ่งทดลองก็คืออะไรคะลูก
ขยะ
สิ่งทดลองคือ
ขยะที่ปน
กองขยะขี้เถ้า จะเห็นว่าเรามีสิ่งเจือปนอยู่เท่าไหร่คะเยอะไหมนี่เยอะไหม
เยอะ
ทีนี้เราต้องการจะจำแนกพูดพร้อมกันจำแนก
จำแนก
เราจะแยก
เราจะแยก
เพราะนั้นเราจะใช้อุปกรณ์ก็คืออะไรลูก
ตะกร้าที่มีรู
ตะกร้าในการร่อนนะคะนักเรียนเอาอันนี้ถังขยะที่เรา เตรียมไว้แล้วเทใส่ลงไปเลยค่ะ พี่นัทเข้ามาพี่นัทใส่หน้ากาก เทลงมา พี่ชมกับพี่การ์ตูนจับหูไว้ จับหูตะกร้านะตอนนี้ขั้นตอนการทดลองนะคะ เราจะเทสิ่งทดลองลงไปแล้วหลังจากนั้นเราจะร่อนเลยค่ะลูก
โยนเลย
นี่คลิปมาตรงนี้เลย
โ
เราร่อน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 นะ นักเรียนคะ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นยังไงคะลูก
เป็นดิน
มีดินออกมาสิ่งที่เห็นก็มีดินออกมาและอะไรไม่ออกมาบ้างคะมีอะไรบ้าง
ขยะ ปูนครับ
อ๋อขยะชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมคะ ขยะชิ้นใหญ่ใหญ่กว่าอะไรคะลูก เก่งมากใหญ่กว่ารูตะกร้านั่นเอง โอ้โหล่อนกันใหญ่เลย พอแล้วค่ะลูกพอแล้วโอเคเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนักเรียนอ้าวกล้องมาตรงนี้ค่ะ นักเรียนมาดูไว้ระยะห่างไว้ระยะห่างนะคะดูห่างๆนะลูกไว้ระยะห่างนักเรียนคะจะเห็นว่าจากการที่เราล่อนเราพบว่า ชิ้นขยะที่เหลืออยู่ในตะกร้าจะมีขนาดเป็นยังไงคะลูก
ใหญ่
ใหญ่กว่าเพราะนั้น สิ่งหรือว่าวัตถุที่มีขนาดเล็กกว่ารูจะผ่านมาได้แบบนี้เขาเรียกว่าการแยกสารนะคะลูกนะการแยกสารโดยใช้อะไรคะลูก ใช้ตะกร้าผ่านวิธีการ
รอด
ร่อนนั่นเองเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
ใจค่ะอ่ะปรบมือ สวัสดีค่ะ